หากท่านมีสินค้าต้องการให้เราขนย้ายหรือกระจายสินค้า ให้คิดถึง V-SERVE Last Mile Delivery บริการดี มีมาตรฐานและรางวัลการันตีสำหรับ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับการให้บริการรถขนส่งกระจายสินค้าภายในประเทศ V-SERVE Last Mile Delivery ค่ะสำหรับการขนส่งกระจายสินค้าภายในประเทศ เรามีรถขนส่งให้บริการท่านตั้งแต่รถ 4 ล้อตู้ทึบ รถ 6 ล้อตู้ทึบ รถ 6 ล้อเฮียบ และรถ 6 ล้อเทลเกตค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีรถขนส่งรถ 10 ล้อตู้ทึบ รถ 10 ล้อเฮียบ และรถ 10 ล้อเทลเกตค่ะเรามีให้บริการท่านไปจนถึงรถ 18 ล้อขนาดใหญ่นะคะ หรือถ้าหากว่าสินค้าของท่านเป็นสินค้าที่มีขนาดใหญ่ และมีน้ำหนักเป็นจำนวนมาก เราก็มีรถเครนไว้ให้บริการท่านค่ะ นอกจากนี้เรายังมีทีมขนย้ายสินค้า Labor Service ให้บริการขนย้ายสินค้าด้วยประสบการณ์ที่มากกว่า 10 ปี เช่น การขนย้ายอุปกรณ์ให้กับรถไฟฟ้า BTS การขนย้ายและติดตั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่การขนย้ายอุปกรณ์จัดนิทรรศการให้กับทาง NASA โดยทีมงานของเราทุกคนนะคะ ได้มีการอบรมความปลอดภัย และเทคนิคการขนย้ายมาเป็นอย่างดีค่ะสำหรับประเภทสินค้าที่เราให้บริการนะคะ เราให้บริการขนส่งสินค้า ตั้งแต่สินค้าประเภทของอาหารและเครื่องดื่ม สินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด สินค้าประเภทอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าเครื่องใช้ในสำนักงาน สินค้าเครื่องใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือน สินค้าจากผลิตภัณฑ์ยางพารา สินค้ากลุ่มเครื่องจักร สินค้ากลุ่มบรรจุภัณฑ์ และสินค้ากลุ่มยานยนต์ค่ะ แต่ก็มีสินค้าบางประเภทนะคะ ที่เราไม่รับให้บริการขนส่งค่ะ ได้แก่ สินค้าผิดกฎหมายทุกประเภท สินค้าหลีกเลี่ยงภาษี สิ่งเสพติดทุกประเภทนะคะ วัตถุลามกหรือสื่อผิดศีลธรรมค่ะ สิ่งมีชีวิตหรือซากสัตว์นะคะ รวมไปถึงวัตถุไวไฟ และสินค้าที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ในระหว่างการขนส่งค่ะ ทุกท่านมั่นใจในเราได้เลยนะคะ เพราะเราผ่านมาตรฐานการให้บริการสากล ทั้งมาตรฐาน ISO 9001 มาตรฐาน Q-Mark มาตรฐาน Q-Cochain มาตรฐาน AEO และมาตรฐาน HANQ ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีรางวัลการันตีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ หากท่านมีสินค้าต้องการให้เราขนย้ายหรือกระจายสินค้า ให้คิดถึง V-SERVE Last Mile Delivery บริการดี มีมาตรฐานและรางวัลการันตี สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ